ธุรกิจเกมกำลังเฟื่องฟู มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยยกระดับ Soft Power ของไทยให้โดดเด่นระดับโลก แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันทำงานอย่างไรในตลาดจีนที่กำลังร้อนแรง มาดูกันเลยว่าสิ่งนี้จะนำพาธุรกิจไทยไปสู่โอกาสใหม่ๆอย่างไร และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 6 นาฬิกานางสาวสุนันทา กังวานกุลกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP ภายใต้กระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมากนางสุนันทาบอกว่ากรมได้มอบนโยบายสำคัญให้กับทูตพาณิชย์ไทยที่ประจำอยู่ในประเทศต่างๆ ให้พวกเขาเดินสำรวจเส้นทางการค้าและโอกาสในการส่งออกสินค้าจากไทยไปยังประเทศที่ตนเองดูแลอยู่นโยบายนี้ได้รับการสนับสนุนจากนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยล่าสุดนายนิติประทุมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครหนานหนิงศาสตร์ อรัญรัฐประชาชนจีนได้ส่งรายงานที่น่าตื่นเต้นกลับมาเขารายงานถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจบันเทิงรูปแบบใหม่ที่กำลังมาแรงในจีนนั่นคือการผสมผสานระหว่างภาพยนตร์กับเกม โดยเฉพาะการนำภาพยนตร์ที่เคยฉายจริงมาแปลงเป็นเกมแบบ interactive ให้ผู้เล่นสามารถสวมบทบาทตัวเองเข้าไปในเรื่องราวได้ โดยนายนิติได้รายงานต่อไปว่าจีนเพิ่งเปิดตัวเกมชื่อ Road to Empress หรือฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิต ซึ่งเป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์และวางจำหน่ายในตลาดจีนเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2567 2568 ในต้นฉบับแต่คงเป็น 2567 ตามเนื้อหา เกมนี้ขายได้ทะลุ 1 ล้านชุดภายในเวลาเพียง 12 วัน โดยมีราคาครั้งละ 39 หยวนสร้างรายได้เกือบ 40 ล้านหยวนเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังเปิดตัวในตลาดฮ่องกงมาเก๊าและประเทศอื่นๆ เช่นสิงคโปร์เกาหลีใต้แคนาดาญี่ปุ่นรวมถึงไทยด้วย โดยติดอันดับ 10 อันดับแรกใน App Store ของประเทศเหล่านี้และ ได้รับคำชมว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพสมบูรณ์แบบเนื้อเรื่องน่าติดตามมาก สำหรับเกมฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิตนี่คือเกม Interactive Live Action ประเภทใหม่แบบเต็มรูปแบบที่สร้างโดยบริษัท Neone Studio เนื้อเรื่องของเกมเน้นการเอาชีวิตรอดในวังหลวง โดยดึงเอาแรงบันดาลใจมาจากนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่แหวกแนวและเต็มไปด้วยดราม่าผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นฮ่องเต้หญิงเพียงองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีนนั่นคือ บูเช็กเทียน ซึ่งเกมนี้ดัดแปลงมาจากชีวิตจริงของสมเด็จพระจักรพรรดิดีบูเช็กเทียน โดยแบ่งออกเป็นสองภาคหลักได้แก่ ตอนนางสนม และตอนจักรพรรดินี เพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสความซับซ้อนของชะ นิวิตในราชสำนักอย่างครบถ้วน ในภาคแรกที่เปิดตัวไปแล้ว เกมจะเล่าเรื่องการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในวังหลวงผู้เล่นสามารถเลือกเส้นทางผจญภัยตามสไตล์ของตัวเอง โดยจะได้ชมเรื่องราวและตัดสินใจในช่วงสำคัญต่างๆ เพื่อกำหนดว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปการโต้ตอบในเกมฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิตทำได้ง่ายๆด้วยการคลิก หรือแตะเลือกตัวเลือกที่จำเป็นสำหรับการเอาชีวิตรอดและพิชิตวังหลวงนี้ผู้เล่นต้องใช้ความตัดสินใจที่ดีในเวลาอันสั้น พร้อมกับสติปัญญาที่เฉียบแหลมเพื่อผ่านด่านต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย นี่คือจุดที่ทำให้เกมนี้ไม่ใช่แค่ความบันเทิงแต่ยังเป็นการฝึกทักษะการคิดอย่างรวดเร็วด้วย และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม เกมดังกล่าวเป็นตัวอย่างความสำเร็จในโมเดลธุรกิจ ละครเกม ที่สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียที่เพิ่มยอดวิวและรายได้ให้ผู้ประกอบการยอดขายเกม และค่าลิขสิทธิ์การกระตุ้นการขายสินค้าจริงผ่านอีคอมเมิร์ซการลงทุนเพิ่มขึ้นในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และเกมแหล่งถ่ายทำที่ได้รับความนิยมมากขึ้น และการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้น ซึ่งเป็นผลกระทบที่กว้างไกลกว่าที่คิด เกมฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิตเป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจบันเทิงรูปแบบใหม่ของตลาดจีน ซึ่งกำลังกลายเป็นกระแสที่มาแรงในโซเชียลมีเดียและดึงดูดผู้ชมจำนวนมากทั้งในจีนและต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นหญิงนอกจากนี้ยังช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมจีนอย่างแพร่หลาย นางสาวสุนันทากล่าว และนี่คือจุดที่เราควรหยุดคิดสักครู่ แต่เท่านี้ยังไม่หมดเรามองเห็นโอกาสใหญ่สำหรับผู้ประกอบการไทย เพราะไทยมีจุดแข็งในการผลิตละครภาพยนตร์และเกมที่โดดเด่นเราสามารถนำโมเดลนี้มาต่อยอดได้ และมันจะเป็นส่วนสำคัญในการผลักดัน Soft Power ของไทย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยที่หลากหลายอาหารไทยที่หอมอร่อย หรือแม้แต่แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนางสาวสุนันทาเน้นย้ำ แต่บอกตรงๆนะตรงนี้มันเริ่มมีข้อถกเถียงเล็กน้อยแล้ว การดัดแปลงประวัติศาสตร์จริงมาทำเป็นเกมแบบนี้บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมที่ดี แต่บางคนอาจสงสัยว่ามันจะบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือไม่ หรือถ้าประเทศไทยนำมาทำคล้ายๆ กันจะกระทบต่อภาพลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของเราไหม นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจเห็นต่างกัน คุณคิดอย่างไร มาแชร์ความเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย คุณเห็นด้วยว่าธุรกิจเกมแบบนี้จะช่วยไทยหรือไม่ หรือว่ามันอาจก่อให้เกิดปัญหาทางวัฒนธรรม บอกเราได้เลยเราชอบการสนทนาที่สร้างสรรค์ ข่าวที่เกี่ยวข้อง